คนที่มีนิสัยเหล่านี้มักจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น เพราะพฤติกรรมเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้ แต่การมีนิสัยที่ไม่ดีไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่ดี เพียงแต่ต้องพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปหากมีความตั้งใจจริง ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดของแต่ละนิสัย พร้อมยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อให้เราเข้าใจถึงผลเสียของแต่ละนิสัย และแนวทางในการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น 1. ขี้โม้โอ้อวด พวกชอบพูดคุยโม้หรืออวดอ้างเรื่องที่ไม่จริงหรือพูดเกินจริงเช่น ฉันรวยที่สุดในหมู่บ้าน หรือฉันเก่งกว่าทุกคน คนแบบนี้มักจะทำให้คนอื่นเบื่อหน่าย และไม่น่าเชื่อถือ คำว่าขี้โม้โอ้อวด เนี่ยเป็นคำที่เราใช้พูดถึงคนที่ชอบพูดคุยโม้ หรืออวดอ้างเรื่องที่ไม่เป็นความจริง หรือพูดเกินจริง เพื่อให้ตัวเองดูดี หรือดูเก่งกว่าคนอื่น ซึ่งคนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะมีลักษณะอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่น ชอบพูดเรื่องที่ไม่จริง บางคนอาจจะแต่งเรื่องขึ้นมาเลย เช่นบอกว่าตัวเองเคยไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มาแล้ว ทั้งที่ความจริงไม่เคยไปหรืออาจจะพูดว่าตัวเองรู้จักคนใหญ่คนโต ทั้งที่ความจริงไม่เคยรู้จัก พูดเกินจริง บางคนอาจจะพูดความจริง แต่พูดให้เกินจริงไปมากๆ เช่นบอกว่าตัวเองสอบได้ที่หนึ่งของประเทศ ทั้งที่ความจริงอาจจะสอบได้แค่กลางๆ หรืออาจจะบอกว่าตัวเองรวยล้นฟ้า ทั้งที่ความจริงก็แค่พอมีพอใช้ ชอบยกตนข่มท่าน บางคนอาจจะไม่พูดเรื่องตัวเอง แต่จะพูดเรื่องคนอื่นในทางที่ไม่ดี เพื่อให้ตัวเองดูดีกว่า เช่นบอกว่าคนนั้นไม่เก่งคนนี้ ไม่ดีทั้งที่ความจริงคนเหล่านั้นอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น ชอบพูดแต่เรื่องตัวเอง บางคนอาจจะไม่สนใจเรื่องของคนอื่น เลยจะพูดแต่เรื่องของตัวเองอย่างเดียว เช่นพูดว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างมีอะไรบ้างทั้งที่คนอื่นอาจจะไม่สนใจ ผมจะยกตัวอย่างจากที่เคยเจอมานะครับ เมื่อวานไปเจอพี่ดาราคนนั้นมาด้วย เขาบอกว่าชอบผลงานเรามากๆเลย ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่เคยเจอ ฉันนี่น่าเรียนเก่งที่สุดในห้องแล้ว ไม่มีใครเทียบได้เลย ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ใช่ บ้านฉันรวยที่สุดในหมู่บ้านแล้ว มีรถสปอร์ตหลายคันเลย ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ใช่ ฉันพูดภาษาอังกฤษเก่งมากคุยกับฝรั่งได้สบาย ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่เก่ง หรืออาจจะแค่พอสื่อสารได้ ฉันทำอาหารเก่งมากใครๆ ก็บอกว่าอร่อย ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่เก่ง หรืออาจจะมีแค่บางคนที่ชม ฉันเล่นกีฬาเก่งมาก เคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่เคยเล่นกีฬา หรืออาจจะเล่นแต่ไม่เก่ง ฉันเรียนเก่งมาก สอบได้ที่หนึ่งตลอด ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่เก่ง หรืออาจจะสอบได้แค่กลางๆ ฉันมีเพื่อนเยอะแยะใครๆ ก็อยากเป็นเพื่อนกับฉัน ทั้งที่ความจริงอาจจะมีเพื่อนไม่เยอะ หรืออาจจะไม่ค่อยมีใครอยากคบ 2. ไม่ฟังใคร พวกที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นคิดว่าตัวเองถูกเสมอไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรก็ไม่ฟังคนแบบนี้มักจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่า ไม่ได้รับการเคารพและไม่อยากพูดคุยด้วยสำหรับคำว่าไม่ฟังใคร เป็นคำที่เราใช้พูดถึงคนที่ดื้อรั้นไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นคิดว่า ตัวเองถูกเสมอไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดอะไร ซึ่งคนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะมีลักษณะอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่น พูดแทรก เวลาคนอื่นกำลังพูดก็จะพูดแทรกขึ้นมาขัดจังหวะ หรือพูดแต่เรื่องของตัวเองไม่ปล่อยให้คนอื่นพูดจนจบ ทำเป็นไม่ได้ยิน เวลาคนอื่นพูดอะไรที่ไม่ตรงกับความคิดของตัวเอง ก็จะทำเป็นไม่ได้ยินหรือเบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่องอื่น ปฏิเสธ เวลาคนอื่นเสนอความคิดเห็นก็จะปฏิเสธทันที โดยไม่พิจารณาเหตุผล อ้างเหตุผล เวลาคนอื่นบอกว่าไม่เห็นด้วยก็จะมีเหตุผลมาอ้างมากมาย เพื่อยืนยันว่าตัวเองถูก ไม่สนใจ เวลาคนอื่นพูดอะไรก็จะไม่สนใจหรือแสดงท่าทีเบื่อหน่าย ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เพื่อน แกคิดว่าเราควรไปเที่ยวทะเลดีไหม คนไม่ฟังใคร ไปทำไมทะเลอ่ะร้อนจะตายไปเดินห้างดีกว่า ทั้งที่เพื่อนอาจจะอยากไปทะเล หัวหน้า พรุ่งนี้เรามาประชุมกันตอน9โมงนะ คนไม่ฟังใคร9โมงเช้าเลยเหรอสายไปหน่อยไหมอะขอเป็น10โมงได้ปะ ทั้งที่คนอื่นอาจจะไม่สะดวก ครู นักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่อง คนไม่ฟังใคร ครูครับค่ะผมหนูไม่เข้าใจเรื่องนั้นเลยอะทั้งที่ครูยังพูดไม่จบ แฟน ที่รักวันนี้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารอิตาเลียนกันนะ คนไม่ฟังใคร ไม่เอาเบื่ออาหารอิตาเลียนแล้วไปกินอาหารญี่ปุ่นดีกว่า ทั้งที่แฟนอาจจะอยากกินอาหารอิตาเลียน พ่อแม่ ลูกทำแบบนี้ไม่ถูกนะลูกควรจะทำแบบนี้มากกว่า คนไม่ฟังใคร โอ้ยผมหนูรู้แล้วน่าไม่ต้องมาบอกผมหนูหรอก ทั้งที่พ่อแม่อาจจะมีเหตุผลที่ดี 3. ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง พวกที่ทำอะไรโดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนทำตามอารมณ์ตัวเองอย่างเดียวเช่น อยากซื้อรถใหม่ก็ซื้อเลย หรือโกรธก็ด่าเลย คนแบบนี้มักจะมีปัญหาตามมาทีหลัง และทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย คำคำนี้เป็นคำที่เราใช้พูดถึงคนที่ทำอะไร โดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนทำตามอารมณ์ หรือความอยากได้อยากมีของตัวเอง โดยไม่สนใจผลที่จะตามมาซึ่งคนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะมีลักษณะอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่น ใจร้อน มักจะตัดสินใจทำอะไรเร็วๆ โดยไม่คิดให้รอบคอบก่อน ไม่ฟังคำเตือน เวลาคนอื่นเตือนก็จะไม่ฟังหรือไม่เชื่อ ทำตามอารมณ์ ทำอะไรตามอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่สนใจเหตุผล ไม่วางแผน ไม่มีการวางแผนก่อนที่จะทำอะไรทำให้เกิดปัญหาตามมา ไม่รับผิดชอบ เมื่อทำผิดพลาดก็จะไม่ยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำเช่นการยกตัวอย่างข้อนี้ ซื้อของฟุ่มเฟือย เห็นของลดราคาหรือของที่อยากได้ก็ซื้อเลย โดยไม่คิดว่าจำเป็นหรือไม่หรือมีเงินพอหรือไม่ การซื้อของที่ไม่จำเป็นอาจทำให้เกิดปัญหาการเงินในภายหลังได้ ลาออกจากงาน เบื่องานหรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ลาออกเลย โดยที่ยังไม่ได้หางานใหม่ การลาออกจากงานโดยที่ยังไม่ได้เตรียมตัวอาจทำให้ตกงาน และขาดรายได้ได้ ลงทุน เห็นคนอื่นลงทุนแล้วได้เงินก็ลงทุนตาม โดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลหรือความเสี่ยง การลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้อาจทำให้สูญเสียเงินได้ คบเพื่อน เห็นคนอื่นคบเพื่อนคนนี้ ก็คบตามโดยที่ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนอย่างไร การคบเพื่อนที่ไม่ดีอาจทำให้เราเดือดร้อนได้ 4. ชอบโทษคนอื่น พวกที่ไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำแต่กลับไปโทษคนอื่น เช่น ฉันทำผิดเพราะเธอ หรือถ้าเธอไม่ทำแบบนั้นฉันก็คงไม่พลาด คนแบบนี้มักจะไม่ได้รับการยอมรับและไม่น่าคบหา คำว่าชอบโทษคนอื่นก่อนจะโทษตัวเองเนี่ยเป็นคำที่เราใช้พูดถึงคนที่ทำอะไรผิดพลาด หรือมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วไม่ยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำแต่กลับไปโทษคนอื่นแทน ซึ่งคนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะมีลักษณะอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่น ปัดความรับผิดชอบ เวลาทำอะไรผิดพลาดก็จะไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด แต่จะพยายามปัดความรับผิดชอบไปให้คนอื่น หาแพะรับบาป เวลาเกิดปัญหาขึ้นก็จะพยายามหาคนอื่นมาเป็นแพะรับบาปแทนตัวเอง อ้างเหตุผล เวลาถูกตำหนิก็จะมีเหตุผลมาอ้างมากมาย เพื่อให้ตัวเองดูดีและคนอื่นดูแย่ ไม่เคยผิด คนที่ชอบโทษคนอื่นมักจะไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดเลย โทษโชคชะตา บางคนอาจจะไม่โทษคนอื่น แต่จะโทษโชคชะตาหรือสิ่งแวดล้อมแทน ยกตัวอย่าง เทมอาหารไม่อร่อย ก็เพราะแกซื้อของไม่ดีมาให้ฉันทำไงล่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเพราะตัวเองทำไม่เป็น แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองทำอาหารไม่เก่งกลับโทษคนอื่นที่ซื้อของมาให้ สอบตก ก็เพราะครูสอนไม่ดีไงล่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ตั้งใจเรียนเอง แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองไม่ขยันเรียนกลับโทษครูว่าสอนไม่ดี ทำงานผิดพลาด ก็เพราะเพื่อนร่วมงานไม่ช่วยฉันทำไงล่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่รอบคอบเอง แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองประมาทกลับโทษเพื่อนร่วมงานที่ไม่ช่วยเหลือ ทะเลาะกับแฟน ก็เพราะแกขี้หงุดหงิดไงล่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะมีส่วนในการทะเลาะด้วย แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองก็มีส่วนผิดกลับโทษแฟนว่าขี้หงุดหงิดทำของหาย ก็เพราะแกวางของไม่ดีเองนี่นา ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ระมัดระวังเอง แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองสะเพร่ากลับโทษคนที่วางของไว้ 5. ไม่รู้จักตัวเอง พวกที่ไม่รู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง ไม่พยายามพัฒนาตัวเองปล่อยชีวิตไปวันๆคนแบบนี้มักจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และทำให้คนอื่นมองว่าไม่เอาไหนคำว่าไม่รู้จักตัวเอง เนี่ยเป็นคำที่เราใช้พูดถึงคนที่ไม่เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร มีความสามารถอะไร มีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร หรือต้องการอะไรในชีวิต ซึ่งคนที่ไม่รู้จักตัวเองมักจะมีลักษณะอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่น ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เวลาคนอื่นถามว่าชอบอะไรก็ตอบไม่ได้หรือตอบแบบขอไปที ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร เวลาคนอื่นถามว่าเก่งอะไรก็ตอบไม่ได้หรือตอบแบบไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เวลาต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี ทำตามคนอื่น มักจะทำตามคนอื่น เพราะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และมักจะกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร ผมจะยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับ เปลี่ยนงานบ่อย ทำงานได้ไม่นานก็ลาออก เพราะรู้สึกว่าไม่ชอบงานที่ทำแต่พอไปทำที่ใหม่ก็รู้สึกเหมือนเดิมอีก คนที่ไม่รู้จักตัวเองมักจะไม่รู้ว่าตัวเองชอบงานแบบไหนทำให้เปลี่ยนงานบ่อยๆ และไม่เคยเจอสิ่งที่ใช่ คบแฟนหลายคน คบใครก็ไม่ยืดเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่สักที คนที่ไม่รู้จักตัวเองมักจะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ทำให้คบใครก็ไม่ลงตัว เรียนไม่จบ เรียนไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่เลยเปลี่ยนคณะ หรือลาออกกลางคัน คนที่ไม่รู้จักตัวเองมักจะไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไรทำให้เรียนไม่จบหรือเสียเวลาเรียนในสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่รู้จะทำอะไร ว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือสนใจอะไร คนที่ไม่รู้จักตัวเองมักจะไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรทำให้ชีวิตไม่มีจุดหมาย และไม่รู้จะทำอะไร ทำตามคนอื่น เห็นคนอื่นทำอะไรก็ทำตามทั้งๆที่ตัวเองอาจจะไม่ชอบหรือไม่ถนัด คนที่ไม่รู้จักตัวเองมักจะทำตามคนอื่น เพราะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร 6. เชื่อคนง่าย พวกที่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ โดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเช่น มีคนบอกว่าลงทุนแบบนี้แล้ว จะรวยก็ลงทุนเลย หรือใครพูดอะไรก็เชื่อหมด คนแบบนี้มักจะถูกหลอกง่าย และอาจจะเสียเงินเสียทองได้ การที่เราหลงเชื่ออะไรง่าย ๆ โดยไม่พิจารณาให้รอบคอบไม่ว่า จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ซึ่งคนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะมีลักษณะอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่น ฟังหูไว้หู เวลาใครพูดอะไรก็จะเชื่อไว้ก่อน โดยที่ไม่ตรวจสอบข้อมูล เชื่อคนง่าย เวลาใครชวนทำอะไรก็จะทำตามโดยที่ไม่คิดถึงผลที่จะตามมา โดนหลอกง่าย มักจะโดนคนอื่นหลอกง่ายๆ เพราะไม่ทันคน ไม่คิดวิเคราะห์ ไม่ชอบคิดวิเคราะห์หรือหาเหตุผล เชื่อตามตามกัน มักจะเชื่อตามตามคนอื่น โดยที่ไม่คิดว่าสิ่งที่คนอื่นพูดนั้นถูกต้องหรือไม่ เช่นผมจะยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับว่า แชร์ข่าวปลอม เห็นข่าวในโซเชียลมีเดียก็แชร์ต่อทันที โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่ การแชร์ข่าวปลอมอาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด และเกิดความเสียหายได้ ซื้อสินค้า เห็นโฆษณาขายสินค้า ก็เชื่อว่าสินค้าดีจริง และซื้อมาใช้โดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูล การซื้อสินค้า โดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอาจทำให้ได้สินค้าที่ไม่ดีหรือไม่ได้ผลตามที่ต้องการ ลงทุน เห็นคนอื่นลงทุนแล้วได้เงินก็ลงทุนตาม โดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลหรือความเสี่ยง การลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้อาจทำให้สูญเสียเงินได้ เชื่อคำพูด เชื่อคำพูดของคนอื่น โดยที่ไม่ได้คิดวิเคราะห์หรือหาเหตุผล การเชื่อคนอื่นง่าย ๆ อาจทำให้เราโดนหลอกหรือถูกเอาเปรียบได้ 7. ไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด พวกที่ทำผิดพลาดแล้ว ไม่รู้จักปรับปรุงตัวยังทำผิดซ้ำๆ เช่น เคยโดนโกงแล้ว ก็ยังโดนโกงอีก หรือเคยสอบตกแล้วก็ยังสอบตกอีก คนแบบนี้มักจะไม่พัฒนาตัวเอง และทำให้คนอื่นมองว่าไม่ฉลาด คำว่าไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด เนี่ยเป็นคำที่เราใช้พูดถึงคนที่ทำผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆ ไม่เคยปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นทั้งๆที่เคยทำผิดพลาดมาแล้ว ซึ่งคนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะมีลักษณะอาการที่เห็นได้ชัดเจน เช่น ทำผิดซ้ำ ทำอะไรผิดพลาดแล้วก็ยังทำผิดพลาดซ้ำอีก ไม่จำ จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยทำผิดพลาดอะไรไปบ้าง ไม่คิด ไม่เคยคิดว่าทำไมตัวเองถึงทำผิดพลาด ไม่ปรับปรุง ไม่พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น โทษคนอื่น มักจะโทษคนอื่นที่ทำให้ตัวเองทำผิดพลาด ยกตัวอย่างเช่น สอบตกวิชาเดิมซ้ำๆ ทั้งๆที่เคยสอบตกวิชานี้มาแล้ว แต่ก็ยังไม่ปรับปรุงวิธีการเรียนทำให้สอบตกซ้ำอีก แทนที่จะวิเคราะห์ว่าทำไมถึงสอบตก และปรับปรุงวิธีการเรียนกลับทำแบบเดิมๆทำให้ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม ทะเลาะกับแฟนเรื่องเดิมๆ ทะเลาะกับแฟนเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ทั้งๆที่เคยคุยกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ปรับความเข้าใจกัน แทนที่จะเรียนรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทะเลาะกัน และปรับตัวเข้าหากันกลับทะเลาะกันซ้ำ ฮ่าฮ่าทำงานผิดพลาดซ้ำๆ ทำงานผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ทั้งๆที่เคยโดนตำหนิแล้ว แต่ก็ยังไม่ปรับปรุงวิธีการทำงาน แทนที่จะเรียนรู้ว่าทำไมถึงทำงานผิดพลาด และปรับปรุงวิธีการทำงานกลับทำผิดพลาดซ้ำ ฮ่าฮ่าลงทุนผิดพลาดซ้ำๆ ลงทุนในสิ่งที่ไม่รู้จริงๆ ซ้ำๆทำให้ขาดทุนซ้ำ ฮ่าฮ่าแทนที่จะเรียนรู้ว่าทำไมถึงลงทุนผิดพลาด และศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนกลับลงทุนผิดพลาดซ้ำ ฮ่าฮ่าคบเพื่อนไม่ดีซ้ำๆ คบเพื่อนที่ไม่ดีซ้ำๆทำให้เดือดร้อนซ้ำ ฮ่าฮ่าแทนที่จะเรียนรู้ว่าคนแบบไหนที่ไม่ควรคบ และเลือกคบคนให้ดีขึ้นกลับคบเพื่อนไม่ดีซ้ำ ฮ่าฮ่ามนุษย์เราล้วนเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยทำผิด แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือบางคน เมื่อทำผิดพลาดแล้ว พวกเขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นปรับปรุงตัวเอง และไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกในขณะที่บางคนกลับไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดทำผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆวงเวียนอยู่ในวงจรที่ไม่สิ้นสุด การไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดมีหลายรูปแบบบางคน อาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำผิดพลาดบางคน อาจจะรู้แต่ไม่ยอมรับผิดบางคน อาจจะไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร หรือบางคนอาจจะประมาทคิดว่าไม่เป็นไร ลองนึกภาพคนที่สอบตกวิชาเดิมซ้ำ ทั้งๆที่เคยสอบตกมาแล้วหลายครั้ง หรือคนที่ทะเลาะกับแฟนเรื่องเดิมๆซ้ำๆทั้งๆที่เคยคุยกันแล้ว หรือคนที่ทำงานผิดพลาด เรื่องเดิมๆซ้ำๆทั้งๆที่เคยโดนตำหนิแล้วคนเหล่านี้ คือตัวอย่างของคนที่ไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด การไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดมีผลเสียมากมายทำให้เราไม่พัฒนาตัวเองเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น และต้องเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆนอกจากนี้ ยังอาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิต เพราะเราไม่เคยปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น